โรงเรียนชำนิพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองยาง อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 290 คน บุคลากรครูจำนวน 19 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 2 คน ภายใต้บริหารงานโดย นางเพ็ญศิริ สายจันหอม ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวอัชราวรรณ บุษบง รองผู้อำนวยการโรงเรียน การติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนชำนิพิทยาคมได้นำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์สู่การปฏิบัติ เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษาให้ครอบคลุมทั้ง 4 มาตรฐาน 23 ตัวชี้วัด ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านวิชาการ โรงเรียนชำนิพิทยาคมขับเคลื่อนโดยน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติภายในสถานศึกษา มีการส่งเสริม สนับสนุน บริหารจัดการชั้นเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามจุดเน้น No Child Left Behind สถานศึกษาได้พัฒนาหลักสูตรทางเลือกของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัด และความต้องการของผู้เรียน จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยนักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติในแต่ละกิจกรรม ทำให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสมรรถนะสำคัญ มีทักษะความรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ครูมีการนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล มาบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ใช้เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมผู้เรียน แก้ไขพัฒนา ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น ระบบคลังสื่อ OBEC Content Center ระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ DLTV มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สถานศึกษามีการส่งเสริม สนับสนุน การรู้จักเด็กเป็นรายบุคคลเพื่อพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน ด้วยการคัดกรองผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆ นำผลการคัดกรองมาจัดทำโครงการ กิจกรรม และหลักสูตรที่หลากหลาย เพื่อให้โรงเรียนเป็นพื้นที่คุณภาพ สร้างคนดีและมีความสุข ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อีกทั้ง โรงเรียนยังส่งเสริมให้มีระบบการวัดประเมินผลที่หลากหลาย และกระบวนการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนต่อไป มีกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อดูสภาพปัญหาอย่างมีส่วนร่วม และสรุปรายงานผลนิเทศภายใน และรายงานผลการประเมินคุณภาพของสถานศึกษา ที่ถูกต้องสมบูรณ์ตามกระบวนการรายงาน มาตรฐานที่ 2 ด้านงบประมาณ โรงเรียนชำนิพิทยาคม มีการบริหารทางการเงินให้เป็นไปตามแผนการใช้จ่ายเงิน ที่สอดคล้องกับนโยบายแผนการใช้จ่ายเงิน มีการกำกับเร่งรัด ติดตามการใช้จ่ายเงิน จัดทำสรุปผลการวิเคราะห์ความคุ้มค่า และความเหมาะสมของการใช้จ่ายเงินในแผนปฏิบัติการประจำปี และนำผลวิเคราะห์ไปใช้ในการบริหารงานการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีการจัดทำหลักฐานทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน หลักฐานขอเบิก หลักฐานการจ่ายเงิน สมุดเงินสด ทะเบียนคุมรายรับ รายจ่ายสัญญาการยืมเงิน ทะเบียนคุมเอกสารแทนตัวเงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวัน รายงานประเภทเงินคงเหลือของเงินนอกงบประมาณ เงินงบประมาณและรายได้แผ่นดิน ครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน สถานศึกษามีเอกสารหลักฐานการดำเนินงานจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ตามขั้นตอนถูกต้องตามระเบียบทันเวลา และมีการเก็บรักษาหลักฐานการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินงานด้านการจัดทำบัญชีวัสดุ และทะเบียนคุมทรัพย์สินอย่างเป็นระบบสามารถตรวจสอบได้ มาตรฐานที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีการบริหารงานด้านบุคลากร โดยยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมาย เป็นปัจจุบัน และส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีข้อมูลสารสนเทศบุคลากรและนำไปใช้วางแผนอัตรากำลัง บุคลากรมีภาระงานเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กคศกำหนด และจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน โดยมีการติดตามการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานอย่างเป็นรูปธรรม มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เป็นรูปธรรม จัดทำโครงการกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีศักยภาพ มีคุณธรรม มีจริยธรรม ส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากร และมีรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของครูรายบุคคล สถานศึกษามีการวางแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ ความก้าวหน้าในวิชาชีพครู ส่งเสริมยกย่องชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ความเป็นมืออาชีพ มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และนำผลไปใช้ในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 4 ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนชำนิพิทยาคม เน้นพัฒนาและสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน School Safety Zone ให้ได้คุณภาพตามมาตรฐาน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม สร้างทักษะชีวิต ในการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กสู่วัยรุ่น ให้สามารถแก้ไขปัญหา ปรับตัวสื่อสาร และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปลอดภัย มีการสร้างเครือข่ายและระบบในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้โอกาสนักเรียนทุกคนโดยไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง สถานศึกษามีแผนปฏิบัติการประจำปี มีเป้าหมาย จุดเน้น วิสัยทัศน์และพันธกิจ ที่กำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา สามารถปฏิบัติได้จริง มีการรายงานผลการดำเนินงาน แก่ผู้บังคับบัญชา และเผยแพร่ผลการดำเนินงานแก่สาธารณะในรูปแบบต่างๆ สถานศึกษามีโครงการ แผนงาน กิจกรรม ที่ส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนำข้อมูลผลการคัดกรองนักเรียนมาใช้ในการพัฒนา มีการบันทึกข้อมูลในโปรแกรมสารสนเทศ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และบันทึกข้อมูลการคัดกรองของนักเรียนยากจนพิเศษ ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ภัยคุกคามทุกรูปแบบที่มีผลกระทบต่อผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีพฤติกรรมที่แสดงออกในการดำเนินชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีจิตสาธารณะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสมรรถนะสำคัญพัฒนาให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี มีการนำระบบดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการทั้ง 4 ด้าน สามารถเรียกดูข้อมูลได้ แบ่งปันข้อมูลที่เปิดเผยได้ ให้แก่ประชาชน หน่วยงานต้นสังกัด สถานศึกษาอื่น หน่วยงานภายนอกอื่น โรงเรียนชำนิพิทยาคม มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ของผู้เรียน ผู้ที่จะเติบโตไปเป็นประชากรในสังคมอย่างมีคุณภาพ มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ อยู่รอดในสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลง อย่างมีความสุขสืบไป